สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวยมากชีวิตดีดี มีรถหลายคัน บ้านหลายหลัง ชีวิตล่าสุดลุงพลป้าแต๋น เรียกว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับนายชัยพลวิภากับนางสมพรหลาโพ ยังคงเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่อยู่กำลังอยู่ระหว่างประกันตัวเพื่อสู้คดี วันนี้เราจะพามาดูว่าหลังจากนายชัยพลโดนคดีชีวิตล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยว่ายังคงมีบรรดา เอฟ ซี ติดตามให้กำลังใจเหนียวแน่น เหล่ายูทูบเบอร์ยังคงติดตามชีวิตของเขาอยู่ ล่าสุดหลังได้รับการประกันตัวยังมีคดีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีรุกป่า จากคำพิพากษารื้อถอนรูปปั้นพญานาค ล่าสุดชีวิตนายชัยพลและนางสมพรเรียกได้ว่ากลายเป็นเศรษฐี ไม่ได้กรีดยางเหมือนเดิม มีรถหลายคัน ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ